สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชม บรรยากาศยามเช้านะครับก็หลังจากฝนตกติดต่อกัน2วันนะครับก็จะมาอัปเดตนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่พอมีเวลาว่างนะครับก็จะมาให้อาหารไก่ไม่ว่าจะเป็นไก่ต๊อกไก่บ้านไก่ไข่นะครับไก่ต๊อกก็จะมีนะครับสี original นะครับสีม่วงนะครับสี ลาเวนเดอร์นะครับสีเทาควันบุหรี่นะครับสีขาวประมาณนี้นะครับก็ มีประมาณ 3-4 สีนะครับ มีอกด่างแฟนซีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับเพิ่งหยุดนะครับวันนี้แล้วก็เพิ่งมีแสงแดดนะครับปกตินะครับ2วันก็คือฝนตกติดต่อกันโดยที่ไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับไก่ก็จะซึมนะครับแต่วันนี้นะครับ ก็ อากาศก็เริ่ม บรรยากาศเริ่มดีนะครับมีแสงแดดให้เห็นนะครับแล้วไก่เราก็ไม่ซึมนะครับ ถ้าไก่ซึมและไก่ป่วยเนี่ยก็คือคนเลี้ยงนี่ปวดหัวทันทีเลยนะครับเครียดแน่นอนนะครับเพราะว่า ไก่เนี่ยเขาจะป่วยง่ายนะครับ <coughs> ถ้าเจอฝนนะครับ อัปเดตให้ชมกันนะครับ ก็อาหารผมก็ไม่ได้เลี้ยงขุนอะไรมากมายนะครับก็เลี้ยงปกตินะครับ ก็เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับอาหารผสมไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับรำข้าวปลายข้าวแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะครับผสมไปนะครับ ช่วงนี้ไม่มีข้าวโพดนะครับถ้ามีเม็ดข้าวโพดผมก็จะผสมเม็ดข้าวโพดผสมข้าวเปลือกไปด้วยนะครับ ตอนนี้ใส่แค่ ปลายข้าวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพามาชมข้างในเลยนะครับ มีสักกี่ตัวข้างใน นี่ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับไม่เยอะนะครับเขาออกไปวิ่งด้านนอกแล้วนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ ถ้าร้องต๊อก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 นี่คือตัวเมียนะครับถ้าร้องแก๊ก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 นี่คือตัวผู้นะครับ ก็มีหลายท่านที่สนใจไก่ต๊อกนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ไก่งวงก็เช่นกันนะครับไก่งวงนะครับเพิ่งจะเริ่มกลับมาไข่แค่ตัวเดียวนะครับยัง ไม่พอที่จะแบ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านก็สอบถามนะครับว่ามีไข่เชื้อแบ่งไหมนะครับสอบถามมาเยอะเลยนะครับ เราต้องบอกกันครับรอนิดนึงนะครับเพราะว่าไก่งวงผมก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะกำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีสายธรรมดานะครับก็ เป็นพันธุ์พื้นเมืองธรรมดาก็มีหลายสีนะครับแล้วก็มี ตอนนี้ที่กำลังนำเข้ามาก็จะเป็นไก่งวงยักษ์นะครับสายใจแอนนะครับไก่งวงยักษ์ ก็มีเช่นกันนะครับ กำลังจะเพาะขยายพันธุ์อยู่นะครับท่านใดสนใจก็ติดตามดูนะครับที่ผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สนใจนำไปเลี้ยงก็ผมก็จะมีแบ่งให้นะครับก็มี บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับใช้บริการขนส่งไก่ชนนะครับถ้า เป็นตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นไข่คือใช้บริการแฟลชนะครับ ค่าส่งก็ไม่แพงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ส่วนค่าส่งถ้าไก่เป็นตัวก็จะแพงหน่อยนะครับ ภาคใต้ก็จะแพงเช่นกันนะครับ ภาคเหนือภาคใต้จะแพงหน่อยนะครับ ภาคกลางภาคอีสานก็ไม่แพงนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ก็ นะครับ ก็กินดีนะครับไก่ ครับปลายข้าวรำข้าวนะครับอาหารสำเร็จรูปก็ถ้ามีข้าวสุกก็ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหรือท่านใดสนใจติดต่อสอบถามในเรื่องของไก่ไข่ไก่งวงไก่ต๊อกนะครับ ก็กด add ไลน์มาได้ที่ 0611369939 นะครับ ก็แชทสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมว่างก็ผมตอบให้นะครับ สอบถามวิธีการเลี้ยงหรือยาตัวไหนนะครับ ใช้ยาอะไรยังไงนะครับ ผมก็สามารถแนะนำให้ได้นะครับ ไม่มี คิดค่าบริการนะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ